ความเห็เนมั้งน,นะครับมันอาจจะมามาจากคัมภีร์อักุรานถูกไหมฮะเพราะในคัมภีร์อักุรานเนี่ยบอกไว,ว้ว่าให้มุสลิมช่วยกันปกปิดความผิดของมุสลิมด้วยกันถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าในคัมภีร์อักุรานมันมันระบุว่าอย่างนี้ชัดเจนเนี่ยแล้วคนที่เป็นศาลนอิสลามเนี่ยแล้วกรณีมันมีข้อพิพาทระหว่างคนไทยพุทธกับคนอิสลามหรือคนไทยซิกคนไทยคิดกับอิสลามเนี่ยลวศาอิสลามเนี่ยจะตัดสินตามคัมภีร์อักุรานอยู่แล้วถูกไหมครับเขาต้องเชื่อตามคัมภีร์อัก่วา ต้องช่วยกันปกปิดความผิดของมุสลิมด้วยกันอถ้าเขาไปละเมิดเดี๋ยวเขาก็ผิดหลักศาสนาอสลามอีกเขาก็ต้องช่วยกันพอช่วยกันปุ๊บถึงแม้อิสลามทําผิดก็ต้องช่วยกันงั้นคนไทยพูดเป็นไงครับคนไทยซิกเป็นไงคนไทยคิดเป็นยังไงก็จะกลายเป็นตัดสินมาอะไรก็คนต่างศาสนาผิดหมดทุกอย่างนี่คือปัญหาถูกไหมครับเขาเขาไม่เชื่อรัฐธรรมนูญไงเนี่เขาเชื่อสารเขาเชื่อกฎคัมภีร์อักุรานถ้าเขาเชื่อคัมภีร์อักุรานก็ต้องตัดสินตามคัมภีร์อักุราน ไปดูปนในประเทศเโลกมุสิมท,ทั้งประโลกฮะเขาเอาคำพิยักษรเป็นกฎหมายสูงสุดครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดมีสารอิสลามขึ้นมาเนี่ยฮะแล้วมีกรณีข้อพิพาทซึ่งมันเกิดขึ้นได้ง่ายอยู่แล้วเพราะอะไรเพราะว่ามีมุสิมอาจจะอยู่ในจังหวัดนี้อยู่ในอำเภอนี้อยู่ในตำบลนี้อยู่ในหมู่บ้านนี้อยู่ในถนนนี้และในกรณีเราจะไว้ใจได้ยังไงฮะท่านผู้ชมครับเพราะเราก็รู้ว่าของแขกเนี่ยมันแรงที่มีเล่นมนตำกุญสัยไปดูหนังหนังหนังไอ้ของแขกอะที่ออก ไอ้หนังหนังจอใหญ่เมื่อสักเมื่อตอนปีที่แล้วฮะก็มีออกมาให้ดูแล้วครับมวนดำกุณใสของแขกเนี่ยไม่ไม,ไม่ไม่น้อยหน้าเขเมรเลยนะครับแรงนะฮะเอ่อไม่รู้หน่วยเนี่ย,ยโดนวางยาเข้าไปเนี่ยนะครับไปหลงสเสน่ห์ไปอะไรนะฮะง่ายดายอย่างกับพิษฝ่ามือเลยฮะแล้วก็มีกรณีพิ่ภาคมาอยู่แล้วนะครับเช่นทหารเนี่ยนะครับที่มีข่าวใหญ่เมื่อปีที่แล้วเนี่ยทหารเป็นคนไทยพุทธแต่างงานจดทะเบียนสมรสกับผู้หญิงไทยพุทธ มีเมียมีลูกเป็นคนไทยพุทธมีทะเบียนสมรสเรียบร้อยแต่พอไปลงพื้นที่ในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้อ่าก็โดนเกลี้ยกล่อมว่าไอ้พี่มีเมียน้อยเป็นอิสลามดีกว่านะ่ะจะได้ปลอดภัยเพราะว่าอ้โจนมุสลิมมันจะไม่ฆ่าไม่รู้มันส่งซิกกันยังไงว่าไอ้ไอ้ไอ้ทหารนี่มีเมียอยิสลามไม่ต้องฆ่าผมก็ยังงงอยู่นะแต่มันสอนกันแบบนี้ไอทหารไปอยู่ไอทหารพุทธไปอยู่ทางใต้ก็เลยต้องมีเมียน้อยเป็นอิสลามแต่เวลามีเมียน้อยอิสลามเนี่ยมันไม่ใช่แค่เมียน้อยเหมือนคนไทยพุทธนะฮะเพราะอะไรพอพอพอไอทหารเนี่ยมันไปมัสย คอยอิสลา,ามเนี่ยทาหน้าที่เป็นนายทะเบียนสมรสนะฮะก็คออือผู้นําศาสนารับว่าผู้ชายคนนี้เข้าอิสลา,ามแล้วแต่งงานแล้วแค่นั้นเองครับไม่ต้องจดทะเบียนสมรสให้แค่ให้ผู้นําศาสนาอิสลา,ามยอมรับแค่น,นี้ฮะจบละนั่นคือคนนี้เข้ารับอิสลา,ามแล้วแล้วถูกต้องตามกฎหมายอิสลา,ามด้วยผลที่ตามมาคืออะไรครับการที่ไปรับอิสลา,ามเนี่ยนะครับมันไม่ใช่แค่การจดทะเบียนสมรสนะ,ะท่านผู้ชมครับมันหมายถึงคุณ รับพีเป็นพิ่นยกรรมของอิสลา,ามด้วยนะฮะเรื่องนี้คนไทยส่วนใหญ่ของประเทศที่เป็นคนพุทธคนศาสนารู้เรื่องไหมการที่ไปรับอิสลา,ามเนี่ยฮะนั่นหมายถึงคุณไม่ได้แค่จดทะเบียนสมรสนะฮะว่าคุณว่าคุณแต่างงานกับผู้หญิงสลา,ามนะครับแต่คุณจะต้องอมรดกต่างๆคุณก็ต้องเข้าให้สลา,ามด้วยนะครับอันนี้พวกคุณรู้กันไหมฮะนี่เรื่องใหญ่นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อมันเป็นแบบนี้เนี่ยเวลาผู้ชายที่เป็นทหารเนี่ย เฉพาะเคสนี้นะครับยังไม่รวมเคสอื่นที่วุ่นวายไปหมดอยู่ตอนนี้ฮะเกิดจะถูกวางยาจนตายหรือตายเองก็แล้วแต่ฮะแล้วตัวเองมีตําแหน่งมีเงินเดือนมีมรดกต่างเนี่ยฮะจะอยู่ที่ใครล่ะครับเพราะเมียหลวงเป็นคนพุทธเมียน้อยเนี่ยเป็นอิสลามแต่เขาไม่ยอมรับว่าเขาเป็นเมียน้อยนะครับเพราะเขาเขาต่างงานถูกต้องตามกฎหมายอิสลามถึงแม้เขาจะมาที่หลังนะฮะเขาไม่ได้เป็นน้อยนะฮะกาถือว่าเขาก็เป็นใหญ่นะฮะของอิสลามเพราะฉะนั้นถ้าเขาได้ศพของผู้ชายคนนี้ไปอยู่กับเขานะครับมรดกจะกลายเป็นของอิสลามทันทีเลยนะครับ การันคุณผู้หญิงทั้งประเทศไทยครับคุณรู้เรื่องนี้ไหมฮะคุณผู้หญิงทั้งประเทศไทยฮะเพราะงั้นคุณต้องคอยจับสามีคุณดีๆเลยนะครับถ้าเกิดสามีคุณเนี่ยไปรับอิสลามเมื่อไหร่นะครับแล้วกฎหมายอิสลามฉบับนี้ผ่านมาเมื่อไหร่นะครับใช้ท,ทั้งประเทศเมื่อไหร่ฮะมรดกของคุณนะฮะที่คุณได้จดทะเบียนมีพินัยกรรมกันไว้นะครับที่จะให้บ้านให้รถให้เงินเดือนให้อะไรทุกอย่างฮะคุณจะไม่ได้แล้วฮะสักบาทเดียวนะฮะเพราะมันจะกลายเป็นของผู้หญิงมุสลิมทั้งหมดครับคุณรู้เรื่องนี้กัน